ฮัลโหลครับวันก็มาอยู่ผม Extreme cast Gaming เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ เกม Point Blank ครับ วันนี้เรามาจะทัวร์เล่นกันใน เดสเซิร์ทแคมป์ นะครับ โอเค อิชนั่นแหละ double kill โอ้โห พี เอส จี Headshot แม่งโดนเฉย Headshot มา headshot เลยนะ headshot มา headshot มา headshot กลับครับ ไหนครับ ยิงอย่างกับกลเลยเนาะ แต่มันมันมันไม่ได้มันไม่ได้ใช้โปรครับ ฟังเสียงรู้ก็รู้แหละ อยู่บนทำไมอะนาย โอ้ย มา ระยะนี้ต้องวัดอาครับ มา อยู่ไหนอะนายอะ ไม่อยู่แล้วเหรอ สงสัยโดนฆ่าไปละเฮ้ยแป๊บนึงโอ้ระบบค้าง คลิกคลิกคลิกขวาครั้งนึงแม่งเป็น double click ครับ เมาส์ผมไม่รู้มันรวนอะไรหรือเปล่า อ่ะโอ้อยู่บนเหรอ โอ้โห สามแปดกับสามเก้า ก็ใช้ได้อยู่โอ้ย พี เอส จี จากข้างหลัง แม่งจะขึ้นมาฆ่าสักหน่อย มา เออ headshot headshot ไปเลย ไปแอบยิงสไนตรงนั้น หืม อ่า อยู่ไหนเนี่ยหาไม่ค่อยเจอเลย เอ้า ยิงไม่โดนอีกเออ ผมมายิงไม่โดน เล่นซองเหรอ โอ้แม่งเอามาตายอยู่ <laughs> ไม่น่าเลย โอเค มา เอ้า อยู่นี่เหรอ สวัสดี ไม่บอกนึกว่าไม่เก่งแน่เรา อ่า เลือดเหลือสิบห้าทำไงดี ไม่เอาไม่เกรียน ลอยแม่ง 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 headshot นะ <laughs> ลอยดี headshot โดนนัดเดียวตายแล้วเชื่อเหอะ ผมโดนนัดเดียวตายแล้ว แต่ถ้าซองนี้ก็ไม่ไหวนะ เอ้า แม่งยิงผมไม่โดนเลย เก่งจริงพวกนาย คว้างระเบิดมาอย่างนี้ ลงเลยครับ ลงเลยครับ เฮชช็อตนั่นนะครับ โอ้ โดน น่าใช้ได้อยู่สกอร์ มา อยู่ไหนกันน่ะ นะครับ ยืนซ้อนกันก็โดนดิอย่างเงี้ย เอา triple kill เลย เดินมารับลูกกระสุนเฉย ไอ้ลูกระเบิดเฉยน้อยหนา เอาดากุนอฟ แม่นจง อยู่ข้างบนนะตัวหนึ่ง อ่า โดน โดน โดนมันไม่ใช่มันปะ เนี่ย อยู่เนี่ย คืนหน่อย อ้าว มีคน headshot เฮ้ย ไม่ดีนะ ทำมาตายอยู่อะ มันไม่ดี ไม่ดี มันไม่ดี ปาระเบิดควันดักเหมือนเดิมครับ สเต็ปเดิม ใส่กระสุนรอครับ โอเค แม่งอยู่เนี่ย จะยืน ยืนทำอะไรอะ โอ้ เชแท็ก แม่ แม่นจัง อีกห้านาทีครับ ไม่รู้ว่าจะคิวหมดก่อนหรือเวลาหมดก่อน ไปทำอะไรข้างบนวะ อืมนี่ลงมาข้างล่างอีก อ่ามีน้องเขาบอกอยากวอ คลิปต่อไปอาจจะ วอลแคนก็ได้มั้งนะผมก็ไม่รู้ เออ โอ้แล้วคุณน้องอีก แม่นจริง เปล่าวะ ระเบิดไปแล้วครับฟางระเบิดไปแล้วลงลงลงไหม โดนไหม ไม่กระโดดมารับกระสุนครับ โอ้โหกระโดดรับกระสุนกันเต็ม ฝั่งนู้นก็มีดอกกับเพชร แล้วแม่งดอกทองด้วยเออ ดอกทอง ยิงมาอย่างกระโดนอะ จริงดิ เลงนี้เลยเหรอ ระเบิดมาอืมใช่เลยครับชัดเลย ตกตก มาฐานมาถึงฐานอย่างนี้อ๋อแม่ แม่งคนอื่นเก็บก่อน ระเบิดเปิดไปเดี๋ยวก็โดนครับ นั่นแหละครับโดนครับบอกแล้ว อยู่นู่นกันอยู่นู่นอยู่นู่น นั่นแหละครับ เชด <coughs> เฮ้ยถ้าตะกี้ยิงตายเหรอ แปดเจ็ดต่อแปดสี่ อ่า อย่างนี้ก็โดนเลยครับ อ่ะไปเก็บแม่งให้หมดเออ ขึ้นเก้าสองแล้ว อีกแปดตัวเท่านั้น ห้าแปดสามเจ็ดตัว โดนระเบิด คว้างระเบิดแม่งเลย กลางดง เอา ติดอีก เอาโดนระเบิดตัวเอง ช่างเถอะครับถือว่าเป็นการฆ่าตัวตาย อีกห้าตัวเท่านั้น ผมก็อยากเป็นคนเก็บเหมือนกันนะ ไม่รู้ดิเราอย่าโลภมากครับ เขาไม่เก่งกันทางนั้นหรือเปล่า โอ้พกมันพกบอมหรืออะไรบอมบอมนะบูม อ่า มาคนสุดท้ายใช้ได้อยู่ครับค่าสี่สิบตายสิบหกโอเค แล้วเราขอตัดคลิปก่อนนะครับ โอเค อ่า เราก็มาต่อเลยนะครับ เดสเซิร์ทแคมป์ เหมือนเดิม เพราะตะกี้มัน คลิปตะกี้มันสั้นไปอ่ะ เออ นี่ก็จัดยาวๆหน่อย โอ้มาสองทาง อื้อหือ มาถึงก็โดนหัวเลย โอ้ย คน คนเดิมป่าวะ ไม่อะ ไม่ใช่คนเดิม นี่มันห้องใหม่นี่หว่า เออ ใช่ เมื่อกี้ผมจะบอกว่าผมเปิดไปแล้วแต่ลืม ลืมเปิดไมค์กรรม โอ้ เมื่อกี้อุตส่าห์คิวได้ตั้งเยอะ แม่ ไม่เป็นไร เล่นใหม่ได้ครับ อ่า โดนด้วยครับ โดนด้วย เยอะจังอ่ะ พวกนายเยอะจัง โอ้ โดนหัวเลย อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมลองเล่นอาร์คบ้างดีกว่า เพราะด่านนี้มันก็น่า ต้องใช้อาร์คเหมือนกัน เออ มันแล้วแต่คนเล่นนะครับว่าโหดหรือเปล่า แต่ผมถนัดคิดมากกว่า แต่ถ้าระยะไกลก็ต้องใช้อาร์คระดับกลหน่อย โดนคิดโกเหรอ ไม่ยอมไม่ยอมคิวมากกว่าเดทนี่ไม่ เอ้ย เดทมากกว่าคิวนี่ไม่ยอม มา ไหน อยู่ไหนกันไหนเฮดช็อตครับ ดับเบิลคิว เฮ้ย อืม อมตะอยู่อะ แม่ ไม่ดีเลยเรา เอ้ย ไม่เลอะ ไม่ดีเลยนะมึงอะ เออ ต้องพูดอย่างนี้ อ้าว มีรุ่นน้องแคนเดี๋ยวผมมาเล่นด้วย โอเค ก็ดี โอ้ ไม่เห็น ขนาดเห็นสะเก็ดเลือดแล้วนะ สีเขียวปื๊ดเลย เห็นกับเลือดเอเลี่ยน <laughs> มันก็ลดความรุนแรงอะนะครับ เกมพวกเนี้ย โห เอามาตายอยู่แยะ อะไรแวะ ไม่น่าบุกเลย นะ ต้องรอเวลารออย่างเดียวครับ รอให้มันมามาใกล้เราค่อยยิง ไม่งั้นเราฆ่ามันไม่ได้เพราะแม่งอมตะอยู่ เออ ติดอีก โอ้ยติด อืมกามเลือดเหลือสิบสอง ไม่น่าเลย เออ ก็ยังคิวได้ครับ สองตัวติด โอ้แม่ไม่ไม่แม่คิวไฟไฟไม่ในฮอหยอดระเบิดเข้าไปในฐาน ดูซิโดนไหม ไม่โดน Fire in the hole มาทำไม โอ้ยเจอแฟด แมสคิวเลยครับ โอ้โห เจ๋งเจ๋งเจ๋ง อย่างนี้เจ๋ง เชนคิลเลอร์คิลเลอร์ เชนคิลเลอร์ เออ หล่อแล้วก็ตายเป็นเรื่องธรรมดา มา เลือดเหลือนิดเดียวเองอะให้ทำไง โอ้ แม่งมาข้าง หรือเปล่าวะ ผมก็ไม่รู้นะ ไม่ได้ดู เล่นเพลินๆ เล่นชิวๆ ไม่จริงจังครับ เอออีกแล้ว แต่ยังฝั่งเราก็ยังนำอยู่ครับ เป็นหกสิบสองต่อหกสิบ แต่ฝั่งนู้นแม่งจะตามทันแล้วเนี่ย เอา แมน แมนจัง แมนจัง ปาให้แม่งลง ลงตรงนั้นดิ เอาให้ลงดิ เออ นั่นแหละ ออกมา เหี้ย เมื่อกี้ไม่น่า ไม่น่าผ่อน ผ่อนเวลายิงเลย โดดมาทำไม ระเบิดมา ระเบิดมา โอ้โห อยู่ เฮ้ย เออ ยิงไม่โดน กำ ลั่น ลั่นเยอะเกิน ไม่เป็นไรมะ เฮ้ย แม่งเท่ากันแล้วนะ อืม เอาให้ เอาให้โหดๆในอยดิทีมเรา โอ้ ใช้ไม่ได้เลย ผมต้องเล่นจริงจังหน่อยแล้ว เอาให้โดน นั่นแหละครับ มา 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 หลบแม่ง มันอมตะอยู่นิสัยไม่ดีเลย อมตะอยู่มายิงคนอื่นเนี่ย มันไม่ดีเลยนะนาย โอ้โห มันน่าจะเป็นแบบโหมดอีกฝ่ายเป็น เป็นอมตะแล้วยิงคนอื่นไม่ได้นะ เพื่อความไม่โกง เนี่ย อย่างเงี้ย แม่งยิง แม่งยิงก่อนได้ แล้วผมก็จะเสียเปรียบ มา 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 เก้าสาม เร็ว แข่งกัน โอ้โห โผล่มาเฮดช็อต แม่นเกินแล้ว เออ แบบมันแม่นอยู่แล้วแหละ มันสามเพชรทองนี่ แม่งประสบการณ์เยอะ นั่นแหละครับ ปิดท้ายครับ โอเค สกอร์ไม่เป็นไรครับ ผมเล่นไม่จริงจังอยู่แล้ว โอเค งั้นก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับ ฝาก Subscribe และ Share ด้วยนะครับ บายครับ